แทนที่มันสิ อั่น
หืม
สับเป็นเป็นตอนเป็นตอนซะก่อน
เออ
ต้มต้มหมดขาย
นี่นี่ เปิดร้านใหม่ ต้มขาหมู สูตรร้อยเอ็ด แต่ว่าคนหั่นนี่มาจากกกสารคาม เฮ้ยพี่เจ้าเฮ็ดให้กินดีๆโอ้ขาหมูตอน ขาน้อยๆนึงต้มคือจั่งใหญ่แต่วะ
มันก็ ไข่
อืมไข่ขึ้นเด้นี่ ว้าด เขาไปเฮ็ดขายนี่มันได้กำไรเกินเท่าแน่เนาะพี่เจ้าว่าวะ
แม่น ห้าสิบบาทเนาะ ได้น้อยนึง
ห้าสิบบาทได้แต่ตอนนั้นกับผักคะน้าเนาะ
ก็ได้ละเนาะนี่สองขามัน สามร้อยกว่าบาทหนึ่ง
เออ
เออไปต้นปลาซื้อตอนนั้น สามร้อยกว่าบาทบาดนี้ไปขาย อั่นถุงละห้าสิบบาท
เออ
สองขาหนึ่งขายได้เป็นสองพัน
สองสามพันเลย นี่ก็พูดเท่าไหร่เนี่ยร้อยสองร้อยละสามร้อยไปเลย เอามาสับบางๆป๊อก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 ดิ
คือแปะๆ <laughs> เอาโป๊ะใส่เขาซื่อ
ต้มขาหมู แบบประยุกต์
หึประยุทธ์
ประยุกต์ประยุกต์
ดีวันประยุทธ์
สั่ง
บ่ได้ประยุทธ์บ่ได้เลย
พ่อครัวมาจากสารคามครับสั่งตรงมาเลย อำเภอหยังก่อนลูกพี่
หึ
อยู่สารคามอำเภอใดก่อน
เออพุ่นแหล้วเนาะเมือง เก่าพุ่นแหล้วเนาะ
เมืองเมืองเก่าเพิ่นว่า
เมืองเมืองเก่าเมืองโกสุม
เมืองโกสุม
เมืองในตำนาน
เมืองในตำนานโกสุม
โกสัมพี
ร้อยเอ็ดติด อั่น โควิด ยี่สิบเอ็ดคนล่ะ
บ่ต้องถามหรอกติดทุกหม้องเดี๋ยวนี้
อืม
มันต้องมองแหล้วเขาไปเที่ยวมาบ้านเนาะ
แม่น ซุมไปเที่ยวมาคนหนึ่งก็ ติด อั่น ขับแท็กซี่อยู่ทองหล่อ
วิธีต้มขาหมู เปิดร้านไหมมื้อนี้
อ่าซุมนั้นไปเที่ยวมา
แต่ว่าบ่ทันได้ขายดอก สูตรทดลองกิน คันครอบครัวว่าแซ่บ กินแซ่บแล้วแล้วจั่งสิต้มขายแม่นบ่ลูกพี่
คือคือ
ตอนนี้คือทดลองอยู่ ทดลองขายทดลองฉีกเนื้อหั่น เลาะนี่โอ้สุดยอดเลย จอดเลยข้าวคั่วมัน
ซื้อมาต้มให้หมูปิ้งจักอันเนาะ
เออคือพี่
เอาได้สิเอาหั่นตอนต้มต่อติหรือจั่งใด
บ่แล้วมันกินได้แล้วนั่นน่ะมันสุกแล้ว หั่นได้แล้วหั่น
น้ำจิ้มบ่ตำซีฟูดจั่งซี้บ่
เออหั่นแล้วก็สิ เอาลงยั่วใส่น้ำกินแม่นตั่ว
หั่นประมาณไหนประมาณ
หั่นเลย
เออคือว่าสิต้มพะโล้จ้ะ
มันก็พะโล้แล้วตั่วนี่แหมต้มมากินออกแล้วนะ
อืมใส่น้ำยาพะโล้ไปแล้ว
ปรุงแล้วบ่นี่
ปรุงไปมีเกลือกับผงกับรสดี
คือ คือบ่มีอั่นน้ำพะโล้กิน
มันดีน้ำอยู่ในหม้อพู้นน่ะว่ะ
จั่งใด
เดี๋ยวจั่งให้จ่าเลา <coughs> เอาไปปรุงเองปรุงใหม่ อันนี้ให้ลูกพี่เลามาหั่นซื่อซื่อ พี่เลามาหั่นเด้อโอ้ยหั่นบ่เป็นเจ้าของบ่นี่ ถึงน้องโทรศัพท์มามันดึก เขาไปจับเขียดให้อยู่หั้นน่ะแม่ ใส่เขียดล้างเขียดตากแห้งให้อยู่ นี่เอิ้นลูกพี่มา พอได้แบ่งกันไปซด ตั่วลองเบิ่งดูสูตรนี้คันมันแซ่บก็มา
โอ้ยสีมักอืม
มื้อหน้าคันมันแซ่บก็จั่งซื้อมาต้มอีกเนาะพี่เราเนาะ คุ้มปานหยังอันนี้
แซ่บมันก็แซ่บอยู่นั่นล่ะ
ซุมเขาเล่นการพนันแท้แท้แล้วถึงเขาบ่กล้าซื้อกินเดะ เขาเห็นแบบนี้เขารู้จักราคา เขาย้านแต่มันแพง เจ้าเชื่อข้อยบ่ลูกพี่อีหลีเดะ ซุมเล่นการพนันนี่นี่ อื้อ เราไปเห็นนี่
เสียเท่าใดก็เสีย แต่บัดซื้อซื้อกินบ่กล้าซื้อกิน
เออเล่นเสียเท่าใดก็เสียแม่น บัดบัดยามสิกินนี่ ย้าน ย้านแต่ว่ามันแพงโอ้ย เราเราบ่เล่นปานนั้นเนาะ ส่ำนี้ว่าแต่มีเวลาเฮ็ด มันเฮ็ดยากเนาะแม่นบ่ไหนจะค่าท่งค่าถ่านค่านงค่าน้ำต้มแม่นบ่อาจารย์ เสียเวลาอีก หั่นอีก ซื้อเขากินมันก็บ่แพงดอกความหมาย คันเรามีเวลาเฮ็ดเราก็ซื้อมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ต้มขาหมูพี่น้อง จุ จุแจ่ว จุแจ่วฮ้อน แจ่วส้มแจ่วเปรี้ยวแจ่วขมได้เบิดเฮ็ดเป็นน้ำซุปเป็น ขาหมูมาตรฐานก็ได้ กระดูกมันก็กินได้เดะนั่น ว่าแต่แห้น
ได้ตั่ว
คักคักนะ
อันนี้ซื้อขาหมูมาแล้ว อั่น ยังว่าสิซื้อ อั่น ที่เขา อั่น อั่น สับ หั่นหั่นไว้อยู่หั้นเพิ่มอีกอยู่บ่ว่าซั้น
เออ
ขาหนึ่งบ่มีกินอีกยะโลดว่ะ
ได้หลายเติบหมูขาหนึ่งขาบ่ใหญ่ดอกส่ำแขนนี่ล่ะ
ร้านนั้นมันจั่งขาหมู อั่น ใหม่ อั่น ไปซื้อต้องไปซื้อเร็วร้านนั้นมันเบิดเร็ว ขาหมูมันใหม่ เขาฟักให้พร้อมเรียบร้อย
ซุมเขาเจ้าเฮ็ดกินตลอดนี่เขาเจ้าไปซื้อไวเดะ
ตัดครึ่ง
เราบ่ค่อยได้เฮ็ดกินเราไปแบบโดดโดดเดี่ยเดี่ยเนาะไปแบบบ่รู้เว้ยมื้อแรกเดะที่ต้มขาหมูกินนี่สูตรทดลองขายกินก่อนเผื่อตกงานนะจ้านะเฮ็ดบุฟเฟต์เลยเดี๋ยวบ่พ้องว่าเฮ็ดบุฟเฟต์
ตกงานก็มี เมือเฮ็ดนาอยู่บ้าน เมืองสรวงนั่นติดหลายหลายโควิด
อืม
อยู่ร้อยเอ็ดมีแต่เมืองสรวงติดทั้งนั้นเลย
ใกล้ตัวจังหวัด โอ้ใกล้ตัวจังหวัดเนาะห่างจากจังหวัดบ่กี่กิโลหนึ่งเมืองสรวง
อำเภอเมืองแล้วก็เมืองสรวงนี่ติดหลาย
อืมติดกันเนาะ อำเภอเรามัน
เมืองสรวงต้อง
นอกเขตแล้ว
หลายหลายคนมีแต่เมืองสรวง
มันอยู่กับป้องกันนำคือเก่าล่ะจ้าว่าแต่เราบ่ไปไสว่าแต่พ่อกับแม่มันยังไปนาพู้นเนาะโอ้สุดยอดเลยลูกพี่มื้อหน้าซื้อขางัวเรามาต้มบาดนี้
อืม
ซื้อขางัวมาต้มโลดลงปิ๊บโลด
อยากกิน อั่น เอ็นแก้วคือบ่เคยมีขายว่าติ ถ้ามีสิซื้อมาต้มให้
คักกะนี่ใส่น้ำซุปเข้าไปปรุงใหม่นี่ก็ว้ายคัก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 ไอ้โชว์วิธีหั่นเด้อเดี๋ยวพู้นล่ะตอนปรุงแล้วพู้นล่ะลงท้องแล้วพู้นล่ะเดี๋ยวสิบอกว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ